อีกไม่กี่อึดใจแฟนกีฬาทั่วโลกก็จะได้รับชมการเผชิญหน้ากันของสองเจ้าบัลลังก์ต่างสาย ระหว่างโจนาธานเฮกเกอร์ตี้แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์เผชิญหน้าฟาบริซิโอ ฮันดราเดแชมป์โลก ONE เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นเดียวกัน โดยมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทที่ว่างเป็นเดิมพันในศึก ONE Fight Night สิบหก ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงเวลา prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนี้นับตั้งแต่ที่แฮ็กเกอร์ตี้ก้าวขึ้นครองบัลลังก์มวยไทยโดยการโค่นราชันฆ่าไม่ตายอย่างน้องโอฮาม่ามวยไทยเจ้าตัวก็เฝ้ารอโอกาสที่ได้ป้องกันแชมป์อีกครั้งและได้รับโอกาสทองนั่นคือการขึ้นชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งซึ่งเจ้าตัวยอมรับแต่โดยดีว่าการได้เป็นแชมป์สองกติกานั้นเป็นสิ่งที่เย้ายวนใจเกินที่จะปฏิเสธไหวแม้ว่าแฮ็กเกอร์ตี้จะเป็นยอดฝีมือที่ปราดเปรื่องเรื่องศาสตร์อาวุธทั้งแปดในแบบมวยไทยแต่เขาก็มั่นใจว่าทักษะคิกบ็อกซิ่งไม่ยากเกินที่จะฝึกฝนและพร้อมปรับตัวให้เข้ากับการต่อสู้รูปแบบใหม่ที่จะต้องเผชิญครั้งแรกในชีวิตโดยไม่ลำบากมากนักคู่ต่อกรของแฮ็กเกอร์ตี้ในครั้งนี้คือเจ้าบัลลังก์ เอ็ม เอ็ม เอ ผู้ไร้พ่ายอย่างฟาบริซิโอซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งนักสู้ที่เต็มไปด้วยความสามารถแม้จะถูกยกให้เป็นตัวพ่อแห่งวงการ เอ็ม เอ็ม เอ แต่ราชันแซมบ้ารายนี้ก็เคยมีประสบการณ์ในด้านคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยบนสังเวียนระดับโลกมาแล้วกว่า สี่สิบสาม ไฟต์อย่างไรก็ตามแฮ็กเกอร์ตี้กลับไม่ได้ใส่ใจในเรื่องดังกล่าวแถมยังรู้สึกเฉยๆกับสถิติในศาสตร์การยืนสู้ที่ผ่านมาของฟาบริซิโอด้วยซ้ำแฮกเกอร์ตี้บอกว่าตนเองไม่ได้สนใจสถิติคิกบ็อกซิ่งของฟาบริซิโอที่รู้คือเขาไม่ได้ลงแข่งคิกบ็อกซิ่งมา ห้า ปีแล้วเราต้องมาดูกันในวันที่ขึ้นสังเวียน สี่ พฤศจิกายนนี้ที่สำคัญไฟต์นี้เขาจะจับตนเอง takedown ไม่ได้แน่นอนแม้แชมป์โลกจากเมืองผู้ดีจะมั่นอกมั่นใจกับประสบการณ์ในการยืนสู้ที่เหนือกว่าฟาบริซิโอแต่เขาก็ไม่อาจที่จะมองข้ามขีดความสามารถของคู่แข่งจอมบู๊ที่โค่นตำนานในวงการมาแล้วหลายรายจนได้ขึ้นแท่นบัลลังก์ เอ็ม เอ็ม เอ คนปัจจุบันดังนั้นแฮกเกอร์ตี้จึงหวังใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่งเพื่อมุ่งสู่ชัยชนะให้ได้ในครั้งนี้สำหรับแฮกเกอร์ตี้แล้วการคว้าชัยถือเป็นสิ่งที่เขาพึงปรารถนาทุกไฟต์แต่ถ้าจะให้ชัยชนะได้มาอย่างสมบูรณ์แบบเขาก็หวังที่จะน็อกคู่ต่อสู้สถานเดียวซึ่งในไฟต์นี้เจ้าตัวก็หวังให้เป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งเหมือนในวันที่เขาได้ก้าวขึ้นแท่นบัลลังก์มวยไทยในไฟต์ล่าสุดที่ผ่านมาทั้งนี้แฟนกีฬาการต่อสู้สามารถจองบัตรเข้าชมที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี เริ่มเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป